ครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดีวันนี้นะครับนะกลางวันนี้นะครับน้องขออนุญาตนะครับมาอัปเดตนะครับรุ่นเหนือดวงหลวงปู่เถิงนะครับนะจัดให้พี่ๆน้องๆนะครับที่ขอเข้ามานะครับนะขออัปเดตรายการ ที่มีอยู่นะครับนะวันนี้ครับนะผมมีเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับมีมาเพิ่มเติมให้พี่ๆด้วยนะครับนะประมาณอีก 5-6 องค์นะครับแล้วก็มีรายการถูกปิดไปแล้วเลยมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะฮะในกลางวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับปู่เถิงนะฮะรุ่นนี้นะครับจัดให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมครับนะถูกใจถูกใจปิดกันได้พี่นะครับในราคาพิเศษเหมือนเดิมครับ ส่วนนี้ครับขออัปเดตนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับนะส่วนเหนือ ดวงเศรษฐีนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลากับหลวงปู่หมุนนะครับดวงเศรษฐีเหนือดวงนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่นี้พี่นะ15ลุ้นเท่านั้นพี่นะนี่ฮะ15 16ลุ้นนะครับนี่ตามเลขเลยนี่ฮะเหลือตามเลขนี้เลยนะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะลุ้นละ250 บาทนะพี่นะ10ลุ้นแถมให้อีก2นะครับ เดี๋ยวนี้ครับมาลุยกันพี่นะสำหรับรุ่นเหนือดวงหลวงปู่เถิงนะครับมาลุยกันครับ ครับเหมือนเดิมนะครับองค์ไหน220หรือองค์ไหน250 บาทนะครับสามารถจับคู่นะครับคู่กันได้400 บาทได้เลยนะครับนะแต่โปรโมชั่นราคาเดิมพี่ชายนะครับนะเท่ากับ EP เมื่อวานเลยครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่นะครับนะมีออกไปหลายองค์เหมือนกันพี่นะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นพี่นะตอนนี้ร้อนแรงจริงๆครับ นะเราราคาเดิมนะครับเราราคาเดิมครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับนะฮะ รายการที่1นะครับน้องขอเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับรายการที่1ขอเป็นเนื้อทองแดงซาตินนี่ฮะ เนื้อทองแดงซาตินครับนะลงยากรอบดำเลขคุณเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่2ครับ รายการที่2มาเป็นเนื้อกระไหลนาคครับนี่ฮะน้อยรุ่นนะครับที่ทำเป็นเนื้อกระไหลนาคนะพี่นะเงาเงาสวยๆอย่างนี้พี่นะหรือเรียกอีกเนื้อหนึ่งได้ว่าพิงโกลนะครับชุมพิงโกลนะครับรายการนี้เลขคนเบอร์35ลงยาน้ำเงินขอบแดงครับรายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่ที่250 บาทเช่นเดียวกันครับนะครับแบ่งปันพี่250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะยกคู่400พี่นะครับนะจัดได้จัดเลยนะพี่นะ ต่อมารายการนี้พี่นะผิวยังสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อทองที่ผิวลุ้งหรือเปล่านะครับเลขคนเบอร์เลข71รวมกันได้8พี่นะเหมือนเนื้อนวะมากพี่นะองค์นี้สวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับนะลงยาส้มขอบขาวครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับผิวลุ้งม่วงสวยๆรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะยกคู่400นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการที่4ครับเนื้อลมดำนะครับลงยาแดงขอบขาวนาเลขคนเบอร์เลข86ครับรายการนี้รายการที่4นะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับพี่นะรายการที่5นะครับนะรายการนี้นะครับเลขคนเบอร์เลข89เนื้อทองแดงนะครับนะผิวลุ้งนะฮะนี่ฮะลงยาแดงลงยาจีวรขอบขาวครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะรายการที่5ต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6นะครับเปิดมาเป็นผิวเดียวกันพี่นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งๆออกมันม่วงเลขคนเบอร์หมายเลข10ครับรายการนี้เนื้อทองแดงลงยาจีวรขอบขาวครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้องค์ดาราพี่นะครับรายการนี้เนื้อสามกษัตริย์ลงยาขอบไล่สีนะครับเนื้อสามกษัตริย์ลายเสือเลขคนเบอร์เลข48ครับนี่ฮะตอกสาราตอกหลวงปู่เถิงครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ที่300 บาทนะครับแบ่งปันพี่ที่300 บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8รายการนี้เนื้อทองแดงผิวรุ้งครับออกมันม่วงๆนะเลขค้นเบอร์เลข46นะครับรายการที่8ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับนะรายการที่8แบ่งปันที่250 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่ไปครับนะรายการที่9ครับรายการที่9นะเป็นลงยาเหลืองนะครับนะขอบขาวพี่เนื้อทองแดงลมดำนะเลขค้นเบอร์เลข80นะครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่9ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองชุบทองนะฮะรายการนี้ลงยาน้ำเงินลงยาจีวรขอบแดงดำนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับในโค้ดเบอร์หมายเลข10แบ่งปันพี่ๆที่280 บาทครับแบ่งปันพี่280 บาทนะครับองค์ไหน280 บาทองค์ไหน300ยกคู่500พี่นะครับนะ รายการที่10นะครับ รายการที่11นะครับ รายการที่11ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาไล่สีพี่สวยๆเลยขอบดำนะเลขคนเบอร์เลข17ลงมาได้8ด้วยพี่นะรายการนี้250 บาทเท่านั้นนะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12โอ้โหรายการนี้ผิวสวยมากพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนี่ฮะเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาแดงพี่ดูหน้าคมๆชัดๆอย่างนี้พี่นะรายการนี้จมูกแตะนิดนึงนะผมขอ150 บาทพอขาดทุนให้เลยนะจมูกแตะนิดนึงนะพี่องค์นี้นะขอ150 บาทพอนะครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่13รายการที่13รายการนี้เนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดเบอร์เลข49หน้ากากอัปปาก้าซาตินนะครับลงยาจีวรลงยาพื้นน้ำเงินลงยาขอบแดงขาวรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่280 บาทนะครับ280 บาทนะพี่นะเอาไป25นะเท่ากันเอาไป25ต่อมาฮะรายการที่14ครับนะเหมือนกันเลยเหมือนสักครู่เลยพี่รายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับเลขโค้ดเบอร์23นะครับหน้ากากอัปปาก้าซาตินเอาไป250 บาทเหมือนกันพี่นะครับรายการที่13กับ14บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15รายการที่15เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับนะออกมันม่วงลงยาชมพูลงยาขอบขาวเลขโค้ดเบอร์เลข33พี่นะครับเลขเบิ้ลสวยๆผิวสวยมากนะรายการที่15ผิวสวยมากพี่รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นกระไหลเงินนะครับลงยาชมพูนะลงยาชมพูลงยาม่วงนะครับเลขโค้ดเบอร์เลข89นะรายการนี้280 บาทนะครับรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้ลงยาไล่สีลงยาขอบน้ำเงินนะพี่เนื้อกระไหลเงินเลข code number เลข82นะครับรายการนี้ก็280บาทนะครับรายการนี้280บาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับรายการนี้กระไหลเงินนะครับลงยาเขียวเหนียวซับลงยาขอบไล่สีลงยาจีวรเลข code number เลข56ครับเลข code number เลข56นะครับพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการที่18นะครับ280บาทนะครับต่อมาครับรายการที่19รายการที่19รู้นะเนื้อกระไหลทองลงยาเขียวเนี่ยซับลงยาขอบฟ้าเลข code number เลข79นะครับรายการนี้ก็280บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ ต่อมารายการที่20ครับรายการนี้ลงยาชมพูเนื้อกระไหลทองลงยาขอบดำฟ้านี่ครับนะเลข code number เลข36ครับรายการนี้นะครับ280บาทยกคู่500พี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่21นะครับ รายการ21มีเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับออกมันม่วงลงยาเขียวพื้นในนะครับลงยาขอบขาวลงยาจีวรเลข code number เลข62รวมกันได้8พี่รายการนี้250บาทนะครับนะรายการที่21ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะรายการที่22พี่รายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะฮะออกสีมันม่วงๆนะครับนะเหมือนเนื้อนวะเลยพี่รายการนี้ลงยาไล่สีนะครับขอบขาวเลข code number เลข65รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่250บาทเช่นเดียวกันนะครับนะรายการที่22นะครับ ต่อมารายการ23ครับจะพลาดองค์นี้ไปไม่ได้เลยองค์นี้องค์เด็ดเลยองค์ดาราเลยพี่นะรายการนี้สวยมากๆที่นะเนื้อสองกษัตริย์นะครับแบ็คโรเดียมลายเงินครับรายการนี้ฝังเพชรซีแซตัวสังกติเลข code number หมายเลข8เลขเบิ้ลด้วยครับนะ88พี่รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่รายการนี้น้องขอที่300บาทพอพี่นะครับรายการที่23นะครับ ต่อมาครับรายการ24ครับเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาได้สีขอบฟ้าครับเลข code number เลข27ครับนะรายการ24รายการนี้250บาทครับ ต่อมาครับรายการ25ครับรายการนี้เป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับขัดเงาพี่เลข code number เลข81รวมกันที่9ลงยาแดงขอบดำนะรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่นะครับรายการที่25ต่อมาครับรายการ26ครับรายการ26เนื้อทองเหลืองซาตินลงยาหน้าหลังครับเลข code number เลข24ครับลงยาธงชาติด้วยนะรายการนี้ขอ250บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่26นะครับ ต่อมาครับรายการ27ครับรายการ27เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาธงชาติหน้าหลังเหมือนกันครับเลข code number เลขตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข3ครับรายการนี้ก็250บาทเช่นเดียวกันครับรายการ27นะครับ ต่อมารายการ28ครับรายการ28เลข code number เลข90ลงยาธงชาติหน้าหลังเหมือนกันครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะลงยาขอบแดงนะครับรายการนี้คุยพื้นด้วยนะพี่นะเลข code number 90ในการนี้รายการสุดท้ายครับรายการ28นะครับขอแบ่งปันเหมือนเดิมครับรายการที่250บาทเช่นเดียวกันครับนะสำหรับกลางวันนี้ก็มีแบ่งปันมานี้ครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับเหล่านี้ก็ฝากขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆครับ